มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สุนัขนอนรอเจ้าของริมถนนเขาค้อ ล่าสุดนะคะเจอเจ้าของแล้วค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากกรณีที่ได้มีการนำเสนอข่าวพบสุนัขพันธุ์ผสมตัวสีขาว นั่งแล้วก็นอนอยู่ริมถนนสาย ปุ่งน้ำเต้าเขาค้อ มองรถที่ผ่านไปมาลักษณะคล้ายรอเจ้าของหรือว่าคนมารับนะคะ ซึ่งคาดว่าสุนัขตัวดังกล่าวอาจจะถูกนำมาปล่อยหรือว่าอาจจะตกจากรถของนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเขาค้อ แล้วเกิดพลัดหลงกับเจ้าของ ต่อมานะคะได้มีคนไปพบพร้อมทั้งถ่ายรูปลงโซเชียลค่ะ เพื่อประกาศหาเจ้าของ และได้มีผู้เดินทางไปดูพร้อมทั้งเตรียมนำไปเลี้ยง แต่ไม่สามารถจับได้ตามที่ได้เสนอข่าวไปก่อนหน้านั้นค่ะ นายองค์อาจลานจันทร์เผยว่าเมื่อวันที่ 10 ธันวาคมเดินทางมาที่จุดที่พบสุนัขพร้อมทั้งนำอาหารมาให้นะคะ แต่ปรากฏว่าสุนัขไม่ยอมให้จับ วันนี้จึงเดินทางกลับมาใหม่ โดยได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าตนกลับไปปรึกษากับสัตวแพทย์ที่คาดว่าสุนัขอาจจะเกิดจากความเครียดนะคะ หรือว่าอาจจะถูกทำร้ายมา จึงยังไม่มีความไว้ใจใคร จึงแนะนำให้เอายาคลายเครียดผสมใส่ในอาหารให้สุนัขกิน เพื่อให้เกิดการง่วงซึมจากนั้นค่อยจับตัวใส่กรงค่ะ นอกจากนั้นยังได้รับทราบจากนายอำเภอเขาค้อที่เดินทางมาตรวจสอบจุดที่สุนัขนอนอยู่ว่าในกฤษคงเมือง ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ได้ทราบข่าวจากสื่อมวลชนนะคะ จึงเกิดความสงสารอยากจะขอนำไปเลี้ยงไว้ที่จวนผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ แต่เมื่อมาถึงจุดที่สุนัขเคยนอนแล้วปรากฏว่าสุนัขได้หายไปแล้วพร้อมกับถ้วยที่ใส่น้ำอาหาร พร้อมทางเสื่อที่ปูไว้ให้นอนก็หายไปด้วย อาจจะเป็นไปได้ว่ามีคนจับตัวไปแล้วหรือไม่เจ้าของอาจจะมารับตัวไปก็ได้ค่ะ อย่างไรก็ตามหากใครนำตัวสุนัขไปขอให้แจ้งในโซเชียลให้บอกกล่าว ในช่องทางไหนก็ได้เพื่อตนแล้วก็ผู้ที่เป็นห่วงสุนัขจะได้เกิดความสบายใจหมดห่วงค่ะ ต่อมานะคะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเจ้าของสุนัขตัวดังกล่าวเป็นชาวบ้านทุ่งสมอ ซึ่งอยู่ห่างจากจุดที่สุนัขนอนประมาณ 3 กิโลเมตรค่ะ และได้เดินทางมารับไปไว้ที่บ้านแล้ว จึงเดินทางไปตรวจสอบพบนางพัชริยาศรีธรรมา อายุ 40 ปี เปิดเผยว่าตนเป็นเจ้าของสุนัขตัวดังกล่าวชื่อว่าเจ้าไว้ เมื่อก่อนเลี้ยงอยู่ที่บ้านในหมู่บ้านแถววัดเข็กน้อย อำเภอเขาค้อ จากนั้น 2-3 วันที่ผ่านมาได้มาปรับปรุงพื้นที่เพื่อปลูกผัก และได้เอาเจ้าไว้ขึ้นรถยนต์มาด้วยแต่ขากลับไม่ได้เอากลับไปด้วย โดยได้ฝากไว้ที่บ้านพี่สาวที่ใกล้กับพื้นที่ปลูกผักค่ะ จากนั้นก็กลับไปทำงานอยู่ที่บ้านได้ 3 วันค่ะ และในช่วงบ่ายเมื่อวานได้เห็นข่าวใน Facebook รู้สึกเฉลียวใจว่าหมาที่ออกข่าวทำไมคล้ายกับหมาของตน แถมจุดเกิดเหตุก็อยู่ใกล้กัน จึงเดินทางมาดูที่บ้านพี่สาวพบว่าเจ้าไว้ได้หายไป จึงขับรถมาตามจุดถนนที่เห็นเป็นข่าวนะคะ ซึ่งอยู่ห่างจากแปลงผักประมาณ 3 กิโลเมตร พบว่าเป็นเจ้าไว้จริงๆ ทันทีที่เห็นนะคะ ตนเองเจ้าไว้ก็ได้รีบมาหาแล้วก็กระโดดกอดพร้อมทั้งส่งเสียงครางหยิงๆค่ะ และได้สังเกตเห็นถ้วยชามแล้วก็อาหารที่วางอยู่ในจุดที่พบก็ยังนึกแบบตลกอยู่ว่า ที่นี่มีอาหารกินอย่างดี จากนั้นจึงได้พากลับบ้านค่ะ จากนั้นเจ้าไว้แทบจะอยู่ไม่ห่างจากตนและสามีเลยนะคะ ไม่ว่าเดินไปที่ไหนก็ตามไปแทบทุกฝีก้าว ส่วนสาเหตุที่เจ้าไว้ไปอยู่บริเวณนั้นอาจจะเนื่องมาจากถูกหมาของพี่สาวไล่กัดจึงวิ่งหนีเตลิดมาอยู่บริเวณดังกล่าว ประกอบกับตนเองกลับไปที่บ้าน3วันจึงไม่รู้เรื่อง ว่าเจ้าไว้หายไปจากบ้านพี่สาวกระทั่งมาพบว่าเจ้าไว้เป็นข่าวดังในโซเชียลแล้วค่ะ ดีใจด้วยนะคะเจ้าไว้เจอเจ้าของแล้วค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ